All right, entry point. Synchronize on my mark. Mark.
Check.
เออเสียงตัวกู
Remember, stay low, stay dark,
ปวดฉี่
เอาล่ะ ลุยลุยลุย
avoid guards and gunfire.
อันนี้เรามาถ่าย
Here we go.
PayDay เล่นๆเลยกัน
อัดได้แล้ว ผมบอกกันน้ำสาย
Shut down. They're blind.
โอปปะกังน้ำสไตล์
เดี๋ยวกูรออยู่เนี่ย นะดอท
We need to bypass the alarm boxes, right?
ยามยามยาม
มีสองกล้องมีสองอันเองเหรอเฮ้ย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 
Sure do.
ยิงกอง
ยิงกล้องมันได้ยินเสียงปืน
Okay,
เก็บ
ไอ
move it.
เสียง
พี่คุณผมว่าที่แอบมิด มิดเขาว่า
Stay low, fellas.
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมีการเดินมา
เฮ้ยขอตัวไปฉี่แป๊บนึงโอเคป่ะ
ไม่โอเค
ปกปักกำน้ำสาย
ไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นการมันมองเห็นทุกที่
ให้ไปที่ไหนวะ
ตามไปย้อนไปจบ
เป็นบันได
ปกปักกำน้ำสาย
ไม่ต้องไม่ต้องไปขึ้นกระจก
พี่ไปไหนเนี่ย
ดาฟ้า
มีสามอันเลยว่ะ
อันอยู่ไหนวะไม่เห็นมีอยู่แค่สอง
เมื่อกี้มีคนเต้นกันด้วยว่ะอ๋อไม่ใช่
สปินมีไรลาวะอยู่สปินมีไรลา
อะไรเล่าเบบี้ไรเล่า
เดี๋ยวพวกมึงรอกันบนดาดฟ้าเดี๋ยวกูลงไปดูด้านล่างก่อน
คนหาที่แอบเอ่อ
มันจะเลยคำว่าแสงอะไรครับ
อย่างว่าก็เลยเป็นปกตินะ
Fuck, they've seen us!
นี่ไง
ช่างช่างไม่ต้องรีไม่ต้องไม่ต้องรีไม่ต้องรี
เฮ้ยมันยังมีคนมาอยู่
เตะเฮ้ย
มีวิธีลงแบบไวๆ
ลงยังไงวะ
อยู่ด้านนี้ล่ะ
Tablet is up and running.
ค่อยไปกันทีละอัน
Do your magic.
กันกันกันมากันที่เดียวกัน
โอปกำน้ำใส
โอปปะกังน้ำสไตล์โอปปะกังน้ำสไตล์กังน้ำสไตล์มากันที่เดียวเลย
ไป
ให้หอยรอด
มาละ
อุ้ยเสียงแบบนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย
โอ้อันนี้มันเป็นดิสโก้นี่หว่า
มาตัวประกันแล้วไม่สนใจละ
แล้วเฝ้าตัวประกันไว้นะเว้ย อีจำบะจำบะ
โอเคโอเคเฮ้ย
ไหนนะจำมาจำมา
รอข้างบนอยู่
จำมาเอ่
โอ้ยมึงดูคู่เกย์
อ
หาวะหาวะ
ปกปักกองน้ำตาย กินเหล้ากินเบียร์ไม่ดีต้องทำลายให้หมด
แต่มึงก็แดก
ไม่แตก
โอ้โหอย่าพูดแรงใจดำเด็ก
ใช่งานเข้างานเข้า
ไหนว่างานไข้อ่ะงานไข้อ่ะไหน
งานไพ่
งานไข้มาเฮ้ยไม่ชวน
เรามายิงเป้าจากขวดกันเถอะ
เอาเลยพี่รัฐยิงเบ้าจะขวดกัน
แกล้งไอ้พวกเหี้ยนี่เสียวเล่น
ยิงก็ไม่โดนกระจอก
ต้องเค้งที่ซ่อมนับ เป้าตัวประกันไว้ตรงนั้นแหละติวเดี๋ยวมันหนี
ปกปักกังน้ำใส
เฮ้ย เฮ้ยมีคนชวนกูเล่น PayDay
ไป
ใครวะ
ไอเอ่อ ประมาณว่า เป็นพี่เออ ไม่รู้ว่ามีของไอ้คาราพับ คนนั้น
มีเขาบอกเขามากี่คนเขามาหนึ่งคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามีคนเดียวจะได้ชวนมาเล่นเลย
มันมีคนเดียวคนเดียว
เอ้า
ร้อยร้อย
เออบอกมา
ไม่เล่นไม่
ด้านซ้ายร้อยด้านซ้าย
ให้เขาให้เขาเข้ามาเล่นเลย
ไม่เล่น PayDay ไงเล่นเลยเหรอ
ไอ้ติวไอ้ขุนขุนเอาเอาที่มัดคนที่มัดเชือกอะมามัดตัวประกันดิ
อุปกรณ์น้ำซอย
ไอ้ขุนเอามาจับขุนดิ ตกใจ
โอ้ยบ้านขาดความอบอุ่นเหรอวะ
มัดมัดมัดตรงทางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ยังไงก็ครอบครัวเนี่ยพี่ออยพ่อแม่เลิก ไม่อยากพูดเท่านั้นแหละ ก็ตะลึ่งเดินบนหลังคาทะลึ่ง อ่าหลังคาไม่แตกอีก ตำรวจมาทั้งกองร้อยเลยไหมล่ะครับ
มึงบอกเขายัง
บอกแล้วอ่ะ
โอ้ปักกังน้ำซอยอ่ะ กูจะตายอ่ะ กูฆ่าคน
เย้จบแล้วเย้
เฮ้ยเดี๋ยวมาชี้กันนึง
เอาบอกว่า